ประโยชน์อะไรที่จะต้องร้าวรานกับภาพลวงตาชั่วคราว หลายคนเรียนรู้จากประสบการณ์เกิดความชินชากับเรื่องดีร้ายทั้งหลาย ชินกับการเห็นอารมณ์พุ่งถึงจุดหนึ่ง แล้วตกกลับมาเป็นเฉยชินหรือกระทั่งชา ไปถึงจุดสรุปว่าทุกโลกแตกได้ ชิ้นส่วนของโลกก็กลับมาปะติดตามเดิมได้ อะไรอะไรล้วนผ่านมาแล้วผ่านไป เดี๋ยวชีวิตก็ต้องไปต่อ การตั้งจิตเพื่อรับรู้เรื่องร้ายแบบนี้ใกล้เคียงกับรู้แบบพุทธ ในทางพุทธเราไม่เอาความบังเอิญเฉยชาตามกาล แต่จะเอาความตื่นรู้ตามจริง คนที่ปฏิบัติธรรมกับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมจะมีสิ่งเหมือนกันคือใจที่เป็นทุกข์ แต่ว่าข้อแตกต่างคือคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมจะไม่ทราบว่า จะทำอย่างไรให้ความทุกข์ออกจากใจได้ บางคนคิดว่าตนเองทุกข์ตลอดทั้งชีวิตเพราะคิดว่าทุกข์ต้องแก้ไขที่ภายนอก แต่สำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมจะรู้ว่าการแก้ทุกข์นั้นต้องแก้จากข้างในไม่ใช่ข้างนอก และมองตามความเป็นจริงว่า ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เดี๋ยวก็มีความสุขแวะเวียนเข้ามา การฝึกเห็นความทุกข์ไม่เที่ยงที่ง่ายที่สุดคือการหายใจยาวๆลึกๆครั้งหนึ่ง สังเกตดูว่าตอนที่ทุกข์กล้ามเนื้อจะเกร็ง การหายใจหรืออานาปานสตินี้เองช่วยให้กล้ามเนื้อคลาย พอกล้ามเนื้อคลายแล้วร่างกายก็จะผ่อนคลาย ที่แท้ความทุกข์ต้องเปลี่ยนระดับไปกับลมหายใจต่างๆแค่สังเกตจนรู้ซึ้งและเกิดสติอยู่เรื่อยๆว่า สุขทุกข์ในแต่ละลมหายใจไม่เที่ยง คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองหยุดพักอยู่ข้างใน ไม่วิ่งเรื่อยไม่แล่นเปล่าแบบไร้จุดหมาย จิตได้พักแม้ขณะยังลืมตาตื่น คุณจะเริ่มสังเกตออกว่าจะอยู่กับใครจะเจอสถานการณ์แบบไหน ก็แค่รู้สึกโต้ตอบกับสิ่งนั้นๆด้วยลมหายใจณขณะเผชิญหน้าสิ่งนั้นแหละ จะใครหรืออะไรใดๆก็แค่ทำให้ลมหายใจของเราแปรปรวนเป็นสั้นกระชากหรือยาวนิ่มนวล ไม่มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลย พอประมวลชีวิตทั้งชีวิตเข้ามาเหลือเพียงสุขทุกข์ทางกายใจ คุณจะเห็นโลกชัดไปอีกมุม โลกทั้งใบไม่เคยตั้งอยู่กับความเป็นอะไรจริง ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปไม่ต่างจากลมหายใจนี้เลย ประโยชน์อะไรที่จะต้องร้าวรานกับภาพลวงตาชั่วคราว จะยาวนานหนึ่งนาทีหรือยืดเยื้อสิบปีก็ตาม หากทำได้ถึงจุดนั้นก็นั่นแหละ นิมิตหมายแรกหรือนิมิตอนุบาลแห่งการหยุดหมุนกงล้อแห่งสังสารวัฏ